สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่วิดีโอคอร์สนะครับ ซึ่งวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ใช้งานแอปที่ชื่อว่า jc mcommerce นะครับ เป็นแอปซื้อขายสินค้านะครับของบริษัท joinandcoin นะครับ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปใช้นะครับ ก็จะต้องดาวน์โหลดตัวแอปมาก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวแอปก็คือจะรองรับตัว Android แล้วนะครับ ส่วน iOS นะครับก็เดี๋ยวจะตามมานะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เปิดไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่แอปที่ชื่อว่า jc mcommerce นะครับ แบบนี้อ่าก็จะเจอตัวเวอร์ชันนะครับ jc mcommerce นะครับ แบบนี้เลย ก็กดเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าเกิดติดตั้งแล้วเนี่ยมันจะเป็นแอปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ มาดูตัวหน้าตาของแอปได้นะครับ อันนี้คือหน้าตาตอนที่เราเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตั้งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยณวันที่ผมอัดวิดีโอตัวนี้นะครับ มันยังเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ อันนี้หน้าตาของตัวแอปนะครับ นี่คือหน้าตานะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ให้มันเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยดีกว่า อ่ะ กดเข้ามาปุ๊บจะเป็นแบบนี้ แล้วรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้เมนูข้างในนะครับ จะสังเกตว่ามันมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ บางเมนูเนี่ยมันจะยังกดไม่ได้ อย่างเช่นพวกวิดีโอ วี อาร์ แบบเนี้ยนะครับ อ่า หรือบางเมนูก็คือจะขึ้นเป็นแบบนี้ แต่เวลาคลิกกดเข้าไปใช้ก็จะบอกว่ากำลังพัฒนานะครับ อ่า อย่างแชทเนี้ยก็จะขึ้นว่ากำลังพัฒนา คือต้องบอกก่อนว่าแอปตัวเนี้ยมันยังไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางฟังก์ชันเนี่ยเขาเปิดให้ใช้งานแล้ว อย่างเช่น ซื้อสินค้านะครับ เราสามารถเข้ามากดซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะครับ ใครที่เป็นสมาชิก joinandcoin อยู่แล้วก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถกดซื้อได้ผ่านมือถือเลย รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้ไหมครับ มันก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมาเกี่ยวกับ Business นะครับ ก็คือธุรกิจ อ่า แล้วก็กดดูได้นะครับ ว่ากิจกรรมของบริษัทมีอะไรบ้างเห็นไหม อ่า ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปเปิดใจนะครับ ลูกค้าได้นะครับว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย เราก็กดวิดีโอให้เขาดูได้ อันนี้แพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเล่นวิดีโอให้ดูนะ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า หน้าตาทั้งหมดโดยรวมนะครับ เข้ามานะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องล็อกอินก่อน อันนี้เนี่ยผมล็อกอินค้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด logout ให้ดูนะครับ กดตึ๊ก อ่า มันจะเป็นเมนูที่เขียนว่าล็อกอิน เราก็ล็อกอินด้วยรหัสสมาชิกของเราก่อน ต้องบอกก่อนว่า แอปตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะสมาชิก joinandcoin ที่ใช้ได้นะครับ คนทั่วๆไปก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็กดว่าเราเป็นสมาชิกทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสมาชิก J&C เราก็เลือก J&C แล้วก็ใส่รหัสสมาชิกของเราลงไปนะครับ แล้วกด Sign in นะครับ มันก็จะล็อกอินเข้ามาให้ ซึ่งการล็อกอินเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรครับ ก็มีเอาไว้สำหรับพวกซื้อสินค้านะครับ อยากจะซื้อสินค้าลงรหัส แล้วก็ให้จัดส่งไปที่บ้านหรือจะไปรับเองที่สาขาก็สามารถทำได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนก็คือภาษาเนาะ ตอนนี้มันจะมีให้เลือกสองภาษาก็คือ English นะครับ ก็คืออังกฤษนะครับ กับไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอปเป็นเวอร์ชันภาษาไทย ถ้าเกิดเรากดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแอปภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ใช้ก็คือตอนนี้แอปเป็นแบบสองภาษา แล้วก็มุมขวาบนนะครับ จะเป็นรูปตะกร้าสินค้า ก็คือณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีตะกร้าสินค้า ก็คือหมายความว่ายังไม่มีสินค้าในตะกร้านะครับ แต่เราสามารถกดบวกนะครับ เพื่อที่จะดูสินค้าได้หรือกลับไปหน้าโฮมก็ได้นะครับ แล้วก็มุมขวาริมสุดเลยก็จะเป็นตัว คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code เอาไว้ทำอะไรได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าที่เป็นของบริษัท join and coin นะครับ เราสามารถสแกนลงไปได้ เดี๋ยวผมลองสแกนให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นแบบนี้เลย แล้วสินค้าก็จะไปอยู่ในตะกร้าสินค้าโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถมาดูที่เมนูตะกร้าสินค้าได้เห็นไหม แล้วเราก็สามารถกด next เพื่อที่จะชำระเงินหรือว่าเลือกแผนที่เราจะคีย์คะแนนลงไปได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอกดย้อนกลับก่อนนะครับ มาดูเมนูที่หนึ่งนะครับ เมนูที่หนึ่งก็โปรโมชั่นนะครับ ก็จะเป็นเมนูในการแจ้งข่าวสารนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทเองเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ อ่ะ ก็คลิกเข้ามาดูนะครับ จะขึ้นแบบนี้เลย ซึ่งเราสามารถดูได้ ซึ่งมันดูง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้สินค้าตัวไหนมีโปรโมชั่นอะไรนะครับ คลิกเข้ามาดูตรงนี้ได้ เมนูที่สองนะครับ ก็คือเมนูซื้อสินค้านะครับ อ่า ซื้อสินค้าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งสินค้าเนี่ย ถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปดู สมมุติผมคลิกตัวสินค้าตัวนี้เข้าไปดูนะครับ จะสังเกตว่ามันสามารถดูรีวิวได้ด้วย ให้คะแนนได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวสินค้าตรงนี้เราสามารถมาให้ดาวได้ คล้ายๆกับเหมือนเราซื้อของใน Lazada เลย คนที่ซื้อไปก่อนเราเนี่ยก็สามารถที่จะมาเขียนรีวิวของสินค้าตัวนี้ได้นะครับ อ่า มันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ก็คือ new product best seller นะครับ อันนี้ best seller คือสินค้าขายดี อ่า แล้วก็จะเป็นพวกหมวดหมู่นะครับ อ่า เครื่องสำอางมีอะไรบ้างนะ เราก็ดูเข้ามาดูเลือกได้ สินค้าที่เกี่ยวกับอาหารเสริม อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้บางอย่างก็ยังไม่ได้มีตัวสินค้าเข้ามานะครับ แต่มีหมวดหมู่ขึ้นให้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดเลยนะครับ หมวดหมู่ทั้งหมดที่ทางบริษัท join and coin เนี่ยเขามีนะครับ เราก็ลองมาเลือกดูนะครับ บำรุงช่องปากพวกยาสีฟันก็มีขายเห็นไหม น้ำยาบ้วนปากอะไรก็มีนะครับ สินค้าทั่วๆไปนะครับ มีหมดเลย กลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เลือกซื้อเอา อ่ะโอเคครับ นี่คือเมนูสินค้านะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้เนาะ ข่าวสารนะครับ ก็จะเป็นพวกข่าวต่างๆที่บริษัทไปทำนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวอะไรอัปเดตนะครับ ประกาศใหม่ออกมาบ้าง สมัครสมาชิก คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าต่อไปเนี่ยเราสามารถสมัครสมาชิกผ่านแอปได้เลย เออ เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้ามากรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ได้ แล้วก็กด create account นะครับ คนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครได้นะ สาขา อยากรู้ว่าสาขาที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะไปสาขารัชดา อ่ะนี่สาขารัชดาภิเษกมันก็จะลิงก์มาที่ Google Map เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดวิ่งตาม Google Map ไปที่สาขาได้เลย ซึ่งง่ายมากนะครับ อ่า ง่ายแล้วก็เร็วมากๆ แนะนำเส้นทาง อันนี้ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็จะเป็นทั้ง iMart ทั้งตัวช็อปของบริษัทนะครับ แล้วก็พวกศูนย์ขยายงานต่างๆ เราสามารถคลิกใน Google Map แล้วก็ให้มันนำทางไปได้นะครับ ไลฟ์นะครับ ไลฟ์ซึ่งตอนนี้ยังพัฒนาอยู่ คือในอนาคตเนี่ย แอปตัวนี้มันจะสามารถไลฟ์สดได้นะครับ คล้ายๆกับพวกปิโกะพวกอะไรพวกนี้ครับ คนก็สามารถเข้ามาดูเราไลฟ์สดผ่านแอปตัวนี้ได้นะครับ วิดีโอ วี อาร์ นะครับ วิดีโอ วี อาร์ ก็จะเป็นคล้ายๆกับการเหมือนพาเยี่ยมชมสาขา แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มใช้ได้หรือยังนะครับ อ่า อ่ะ มาแล้วเห็นไหม อันนี้เป็นวิดีโอ วี อาร์ นะ อ่า อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้าง แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแนะนำสาขานะครับว่า เฮ้ย สาขาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สะดวกไปเนี่ย ให้เขาดูผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัววิดีโอ วี อาร์ นี่นี่นี่มันจะคล้ายๆกับถ่ายไว้เลยว่า เห็นไหม คือเขาไม่ต้องมาสาขาเองนะครับ เขาสามารถคลิกแล้วก็ดูในวิดีโอได้เลยว่าข้างในมันเป็นยังไง มีสินค้าแบบไหนนะครับ อ่า ของจริงเป็นแบบไหน เราก็เอาตรงนี้ present ให้เขาดูได้เลย ซึ่งสะดวกรวดเร็วมากๆ มันเหมือนเราไปเดินจริงๆ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาถ่ายด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คือมันจะเก็บหมดเลย หันซ้ายหันขวาได้เหมือนเราเดินไปจริงๆเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ประมาณนี้นะครับ jc Video นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอต่างๆนะครับ ไม่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ข้อมูลสินค้า เขาก็ทำไว้ให้หมดแล้วว่าสินค้าตัวนี้นะครับ มีสรรพคุณยังไง เราเข้ามาเรียนรู้ในนี้ได้นะครับ ตรงนี้เขาทำเป็นวิดีโอให้หมด อยากจะรู้ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาก็อัดเป็นวิดีโอย้อนหลังไว้ให้ดูนะครับ คล้ายๆกับห้อง training นั่นเอง Business Model นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับ ธุรกิจของบริษัท joinandcoin นะครับ และที่มันเจ๋งวันนี้ก็คือมันแชร์ไปที่ Facebook ได้เห็นไหม กดแชร์ปึ้ง แล้วก็เลือกให้มันเด้งไปที่ Facebook ได้เลย Training นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ คอร์สต่างๆ Travel ก็คือดูว่าเวลาเขาไปเที่ยวเนี่ย เขาไปเที่ยวอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้ อันนี้ก็เมนูวิดีโอนะครับ เช็คอิน อ่ะ มาดูเช็คอินกันบ้าง เราสามารถเช็คอินได้นะครับ สมมติว่าผมเช็คอินที่เพชรบุรีนะครับ สามารถระบุได้ว่าวันนี้มาทำอะไรเช่นอ่ะมาประชุม อ่าเราก็กดเช็คอินตึ้งเข้าไป เขาบอกให้ระบุข้อความด้วยก็บอกว่ามา ประชุมนะครับ อ่ะมาประชุม กดเช็คอินเรียบร้อยนะครับมันก็จะบันทึกข้อมูลเอาไว้นะครับเราก็สามารถดูได้ว่า คนที่เป็น downline เราหรือทีมงานเราเนี่ยเขาเช็คอินณจุดไหนบ้างนะครับ อ่า near check in นะครับ ก็จะดูว่ารอบๆเราเนี่ยมีใครเช็คอินไหมแต่ณตอนนี้ด้วยความที่แอปตัวนี้มันเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับรอบๆตัวผมก็เลยยังไม่มีใครเช็คอินนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าต่อไปเนี่ยมีคนมากดเช็คอินปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นจุดๆเต็มเลยประเทศไทยเราจะรู้เลยว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ สินค้าราคาพิเศษนะครับตอนนี้เนี่ย เราสามารถข้ามไปที่เมนูตะกร้าสินค้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ เหมือนลดราคานะครับด้วยการใช้คะแนน อี พี นั่นเอง อี พี คืออะไรครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อสินค้ากับบริษัท joinandcoin เนี่ยเราจะได้คะแนน อี พี ด้วยซึ่งคะแนน อี พี เนี่ยเอามาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปได้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อของ รหัสนั้นๆนะครับของเราทั้งหมดเป็นบิลทั้งหมดนะครับที่เขาบันทึกเอาไว้ว่าเราไปซื้อที่ไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบริษัท joinandcoin นั่นเอง เปลี่ยนรหัสผ่านอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนนะครับก็สามารถกดรีเซ็ตได้ เว็บบริษัทอ่ามันก็จะเด้งไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทมีเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับ ประกาศอันนี้ก็จะเป็นประกาศนะครับที่อยู่หน้าเว็บบริษัทก็สามารถเข้ามาอ่านในนี้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้อัปเดตข้อมูลเข้ามานะครับบางอันก็จะมีประกาศและบางอันก็จะยังไม่มีนะครับแต่อันเนี้ยก็จะไปดึงข้อมูลจากหน้าเว็บของบริษัทก็คือ world j c dot com มานั่นเอง แล้วก็สุดท้ายคือ log out นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับตัวแอปซึ่งมันก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วแหละ หลักๆก็คือสามารถเข้ามาซื้อสินค้าได้อะไรได้นะครับเราจะแก้โปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับอันนี้คือโปรไฟล์นะครับว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างมี อี พี คงเหลือเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้ก็คือชื่อรหัสผมนะ จำนวนการสั่งซื้อจำนวนการเข้าประชุมนะครับมันดูได้หมดเลยเห็นไหม อ่าอันนี้ผมกด back กลับไปก่อนนะครับ แชทเดี๋ยวต่อไปมันจะสามารถคุยกับคนที่ใช้แอปได้เหมือนคล้ายๆกับ ไลน์ นะครับตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่ คิว อาร์ Code ผมสอนไปแล้วนะครับสามารถกดสแกนได้นะครับเพื่อที่จะยิงสินค้าเข้ามาในระบบตะกร้าสินค้านะครับแล้วก็ check up ตรงนี้สำคัญมากนะครับคือต่อไปเนี่ยบริษัทเองก็จะพัฒนาระบบนะครับเพื่อให้ตัวแอปตัวนี้มันสามารถตรวจสุขภาพได้คล้ายๆกับคนที่โหลดแอปแล้วเนี่ยสามารถทำพวกแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้นะครับรวมถึงการทำแบบสอบถามที่เกี่ยวกับตัวเราเองได้นะครับก็คือ competency นะครับ แบบสอบถามเพื่อวัดทักษะของตัวเราเองซึ่งการทำแบบสอบถามเพื่อตรวจสุขภาพดียังไงนะครับคือเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขาจะใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาจับ หมายความว่า ตัวแอปเนี่ยครับมันจะช่วยเช็คให้ว่าเฮ้ยเราน่าจะมีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะลิงก์ไปหาสินค้าที่ช่วยในด้านนั้นๆนะครับมันก็เหมือนช่วย กระตุ้นเรื่องการขายสินค้าให้เราไปในตัวด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะสอนลองซื้อสินค้าดูแล้วกันนะครับเราก็มาที่เมนูที่เขียนว่าซื้อสินค้า นะครับสมมุติว่าผมจะซื้อสินค้าสักตัวสมมุติว่าซื้อเป็นตัว Clio แล้วกันเราก็กดสั่งซื้อตึ้มเข้าไปนะครับ พอกดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บสินค้าจะไปอยู่ในตะกร้าสินค้าเราก็กดที่เมนูรูปตะกร้านะครับ มันก็จะมาแล้ว ถ้าเราบอกว่าเราจะซื้อแค่นี้เราก็กดแค่นี้แต่ถ้าเราบอกว่าเอาอีกเอาเพิ่มอีกแล้วกดคลิกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็กด next นะครับคราวนี้ก็เลือกเลยว่าเราจะซื้อลงแผนอะไรนะครับแผน balance หรือแผน Twin Network สมมุติว่าผมซื้อลง balance นะครับผมก็กด next ก็ใส่รหัสสมาชิกลงไป อ่าแล้วก็กดตรวจสอบนะครับแล้วจะใส่ลงศูนย์ธุรกิจเท่าไหร่สมมุติว่าผมมีสิบห้าศูนย์ธุรกิจผมก็อาจจะใส่ลงศูนย์ธุรกิจที่สิบห้าก็กดตรวจสอบ ข้อมูลถูกต้องนะครับกด next นะครับ คราวนี้อยากจะรับทางไหนจะให้จัดส่งมาหรือว่าจะรับด้วยตนเองถ้าจะให้จัดส่งก็กดรับทางไปรษณีย์นะครับมันก็จะให้ใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะรับด้วยตนเองก็กดรับด้วยตนเองกด next นะครับแล้วก็เลือกสาขาเอาสมมติเลือกสาขาอยุธยาแล้วกัน กด next นะครับคราวนี้มันจะถามต่อว่าอยากจะจ่ายเงินด้วยอะไรเช่น credit card jc Wallet ธนาคารอื่นๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี e-wallet อยู่แล้วนะครับก็ให้ล็อกอินด้วย wallet ได้เลยนะครับก็มันก็จะสามารถตัดเงินผ่านระบบ wallet ของเราได้เลยนะครับซึ่งง่ายมากแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจ่ายเงินผ่าน credit card ก็เลือก credit card นะครับซึ่งในอนาคตธนาคารอื่นๆก็จะจ่ายได้นะครับเพราะว่ามันจะเชื่อมกับตัว โอ เอ็ม ไอ เอส นะครับซึ่งเป็นบริการรับชำระเงินที่เป็นสากลนั่นเอง ตอนนี้ก็คือยังไม่เปิดให้บริการจ่ายได้แค่สองแบบก็คือ credit card กับ jc Wallet นะครับ อันนี้ก็เลือกเอานะครับกดยืนยันข้อมูลอะไรก็ให้เรียบร้อยแล้วก็ชำระเงินที่เหลือก็จะได้เลขที่บิลแล้วก็ไปรับสินค้าที่สาขาได้ภายใน สี่สิบห้า วันนั่นเองนะครับโอเค ตามนี้นี่คือวิธีการซื้อของง่ายๆนะครับ ตรงไหนไม่เอาก็กดย้อนกลับนะครับ back กลับแบบนี้ได้เลยมันก็จะกลับมาแบบนี้ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานตัวแอป jc mcommerce นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมเองก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาแอปนี้นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับไปใช้เปิดใจลูกค้าเอาไว้ใช้ซื้อของเอาไว้ใช้ทำธุรกิจนะครับให้มันง่ายขึ้นนั่นเองขอบคุณมากครับสวัสดีครับ